สวัสดีครับ
ดีครับ พบกับรายการ
ดีฮะ
คน อะไรคุณ
<laughs>
<laughs> ครัวบรรลัย ไม่ได้มานานไง
<laughs> คนอะไรก็ไม่รู้
คนไอ้คนเฮียรายการเฮียคน
เออ เออ
ว่า
มั่วหมด
กูไม่เคยมีรายการนี้นะคนนะคนหัวครัวเฮียอะไรไอ้เฮีย
เออ เอาของเขามามั่วหมด
เออ
เอาใหม่เอาใหม่เดี๋ยวเอาใหม่ดีกว่าเปิดใหม่เปิดใหม่
ไอ้นี่แหละ
อันนี้แหละไปเลยอันนี้แหละ
เอาเหรอ
วันนี้เรามาทำอะไรครับ
อยากกินปลาเผา
อยากกินปลาเผา
ก็เลยมาขอลองเชฟเนี่ยมีบ่อพอดีปลากำลังโตขอสักตัวหนึ่ง
เออ ใช่
ตัวหนึ่งได้ไหม
ได้จับเลย
เดี๋ยวทำยังไงคนไม่เคยทอดแห
ฮะ ไม่ ทอดยังไงก็ได้จริงๆเรา
เอาแล้วต้องตั้งกระทะก่อนเปล่า
เก่งแล้วฮะ
ต้องตั้งกระทะก่อนเปล่า
เออตั้งกระทะก่อน
เดี๋ยวมาจากกลางเหรอ
ใช่นี่เอาอันนี้ขึ้นนี่นี่ขึ้นคาดเงี้ย
เอาไหน
ไม่มีใครเล่นมุกกับกูเลยไอ้เหี้ย
ปล่
เออไอ้สัตว์ปล่อยซึม
อยซึม นี่
มันไม่ใช่กูกำลังโฟกัสอยู่
ทำให้ตรงนี้บานๆอ่ะอันนี้
แล้วก็พันรอบตัวเป็นจีวร
ไม่ได้ทำไม่ถูก
เฮ้ย กูทำไม่เป็น
เฮ้ย ต้องฝั่งนี้ นี่เอาขึ้นงี้ใช่ไหมนี่ อันเนี้ยไล่เก็บไล่ตะเข็บไปเรื่อยๆอย่างเงี้ย
เดี๋ยว
นี่แล้วทำแบบนี้แล้วจับงี้แล้วก็เหวี่ยงปึ๊บ นี่ดูท่าอ่ะ
เดี๋ยวมึงมั่นใจกูขนาดนี้เลยเหรอ
ยังไงก็ได้ตัว
อยากกินอ่ะเราอยากกินอ่ะ
คนมันเทพดูทอดครั้งแรกเปิดได้บานอ่ะปลดไม่ไหวอ่ะนี่อันนี้พลาดนี่
อ่ะ แล้วไม่ใช่ทอดอย่างนี้กูจะไม่ตกน้ำใช่ไหม
มึงจะลงทำเหี้ยอะไร
เออ มึงก็
อ้าว
รัก
อ่ะ
อันนี้จับเขาอันนี้ไล่มา
จับจีบจับจีบ
จะจีบ
เนี่ยเดี๋ยวกูไล่ให้อ่ะ นี่นะ
คน
ดูครับคนเทพครับ ทอด
คนก็ไม่เคยทอดแหก็จะพากูมาทอดแห
เอาแล้วจับข้างหน้าอีกอันนึงอันนี้จับอันนี้ข้างหลังจับอันนี้ แหละ
อ้าวมันจะไม่ผ่านคอกูเหรอ
มึงก็เหวี่ยงอันนี้ไปสิ
เดี๋ยวกู
มึงจะเหยียบเชือกอีก
เดี๋ยวกูก็ไม่ถนัดอ่ะ
ไปเลยเหวี่ยงไปเลยเอา
เหวี่ยงยังไงมันจะข้ามหัวป่ะ
แรงๆ ปล่อยไปเลยนะมันจะข้ามหัว เอาหนึ่งเราอย่าเหยียบเชือกอย่าเหยียบเชือก
อย่างนี้เหรอ ไม่ได้เหยียบ อย่างนี้เหรอ
ไป แรงๆหนึ่งสองเอา
ไอสัตว์ไปได้เรื่องไหมเนี่ยได้เรื่องไหมเนี่ยได้ปลาแดกไหมเนี่ย
เดี๋ยวดิ
หนึ่งสองฮึบ
ไม่กลางเลยเห็นไหม โอ้โห ตกยังไงเฮ้ยเชี่ยปัดเฮ้ยได้ว่ะได้ว่ะ
ไม่ใช่อะไม่ใช่อะ
เฮ้ย
แหไม่จมเลยแต่ปลากระตุกแล้วอ่ะ
ไอ้เหี้ย
เฮ้ย
เฮ้ยได้ว่ะได้ว่ะจริง
เฮ้ยของจริง
ได้เหรอ
เอิม
เนี่ยครับ
มาแล้วผลงาน
ไปทำอะไรลุย
อันนี้เขาเรียกอะไรนะ
ปานอะบูกี
เกี่ยวอะไรวะ มา เราได้ปลามาแล้ว ทำไงครับ
นี่ครับ ปลาตัวใหญ่นี่น่าจะประมาณเกือบโลเลย เดี๋ยวเราก็ผ่าเอาไส้ออก แล้ว
ต้องคอยเก็บเปล่า
ไม่ต้องคอยกินปลาเผาไม่ได้
อ๋อ เผาไอ้เหี้ยไม่ใช่ทำต้มยำ
เขา
แค่นั้นแหละเอา
บอกจะทำปลาเผา
ไส้ออกแล้วก็
ตัดหัว
ตัดอะไรหัวก็ใส่เอาไว้
หัวใส่ด้วย
มึงเคยกินไหมเนี่ยปลาเผาเนี่ย
เดี๋ยว
ฮะ
ไอขั้นตอนไปดูช่องอื่น ดูไร้สาระดูช่องเราไว้ก่อน
ใช่แล้วเดี๋ยวเราก็เอาตะไคร้เอาอะไรยัดไป ลุย ต้องถูข้างในให้สะอาด เพราะว่าเราท้องมันจะได้อร่อย ขั้นตอนทำไม่ยากครับปลาเผาเสียเวลาตรงที่เราต้องไปเผาเลยแหละ วันนี้เรามีนัดอะไรครับคุณบูมแพนไปหน่อยดิ
นัดชิง FA ครับ
ใคร
แมนเชสเตอร์
กับ
กับแมนซิตี้
แมนเชสเตอร์กับแมน
เชียร์ใคร
ฮะ
ซิตี้คืออะไร
แมนเชสเตอร์
ยูไนเต็ด
ยูไนเต็ด
เขาเป็นเมืองเดียวกันนี่เป็นเมืองแมนเชสเตอร์เหมือนกัน
เอาเมืองเดียวกันลืม เชียร์ใครไม่เชียร์แช่ง
แช่ง
เชลซีครับ
เชียร์เชลซีครับ
โอ้เสียดายกูมีเสื้อนะแต่ใส่ไม่ได้
อ๋อเชียร์เชลซีนะ
ดูตอนนี้ไม่ต้องมานั่งเสียดายหรอกไอ้เหี้ยฟอร์มอย่างนี้
อดเลย
ฟอร์มอย่างนี้
บ่าวอดขายมึงอ่ะ <laughs> ไม่ได้อะไรเลยกับทีมอ่ะ
ฝากร้านดิฝากร้าน
ฝากฝากร้านได้
ฝากร้านด้วยนะครับตอนนี้กำลังขายเสื้ออยู่นะชื่ออะไร
ชื่ออะไรร้านมึงเองก็ชื่ออะไรไอ้สัตว์ร้านมึงเองอ่ะ
ไอ้เหี้ยมาถามกู ไอ้
ไอ้ยี่ถามกูชื่ออะไร
เออว่ะ
ชื่อ
ชื่อ
บูมครับ
เดี๋ยวชื่อช่อง TikTok
นิกเอง
นิกเองจะใครล่ะ
นี่
ชื่อมันไม่น่าขายของได้เลยไอ้เหี้ย
กูไม่ได้คุยกับตาขี้อะไรบอก
เดี๋ยว
พิกัดไปด้วย
ได้เดี๋ยวแปะพิกัดนะ
ฝากติดตามหน่อยครับเสื้อสวยๆ
มือสองมือหนึ่งมือหนึ่งมีไหม
ไม่มีมีแต่มือสองสภาพดี
เหรอ โอ้สภาพดี
บอเบ้าเสื้อคนตาย
ไอ้สัส
ซอสที่มาจากอเมริกาไม่ใช่อ่ะ
เฮ้ยอเมริกาแท้ๆ Made in USA
USA ทำไมสะกดผิดอ่ะ
สะกดว่าอะไร
C H
UAS
C H A China
China Made in China เฉย
ไอ้ร้อง USA
ไปเดี๋ยวเราไปซื้อเดี๋ยวเราไป
หาเกลือ
เอาตะไคร้กับหาเกลือมาแล้วก็
ไป
ไปบางแสน
ย่างถ่านเกลือบางแสนนะครับ
ตามล่าหาวัตถุดิบ
เกลือ ไป
โทริโกะ
โทริโกะ ลุย
คนเปิดพิสดาร
อันนี้อะไรครับ
ปุ้งกี ไม่ต้องไปรู้อีกไอ้เหี้ย
กูไม่เก็ตมุกปุ้งกี่พวกมึงว่ะ
ไม่เคยดูเลย
เออ
ไป ไหนๆก็หว่านแห่มาแล้ว ติดตั้งตัวหนึ่ง
เออ
มือใหม่อะ
เออ
มือใหม่หวานทีเดียวได้ขนาดเนี้ย
เสกมาเลยทีเดียว4ตัว
เสียงเปิดรถเหมือนมีคนมา
ใครวะใครมาไม่รู้ว่ะ
ไปครับไปลุย
อันนี้ทำอะไรฮะอ้น เชฟ
นี่เรา ยัดตะไคร้ครับ
สั่งมาจากต่างประเทศเลยเว้ย
อะไร
มันคืออะไร
ไก่โอ้ยเฮียซื้อมาจากชลบุรีมาบอกสั่งจากต่างประเทศ
ไอ้เฮีย
เรียมมาจากต่างประเทศไง
ต้องไม่ใส่ก้านเหรอ
ไม่ใส่ใช้แต่ใบอย่างเดียว
ใช่เหรอวะ
ใช่ ก้านมัน ขึ้นคอ
ก้านไอใบเสลดเป็นขี้ตา
ไอ้จะไขกัญชานี่
มึงตัดนี้ไม่ออกเลย
นี่ครับ
ตอนไหนครับตอนไหนทาเกลือ
ทาเกลือ
ติดมือมาแม่ก็จะเหมา
เอาแค่นั้นน่ะ
พอแล้ว
ไอ้เหี้ยได้เหรอวะ
อันนี้เราพอกให้มันซึมเข้าไปเฉย เดี๋ยวตอนย่างเราก็พอกเพิ่มอีก
เราต้องซื้อเกลือเพิ่มไหม
เห็นเราไปซื้อถ่านอยู่แล้วไง ทำง่ายๆครับเมนูนี้ใครๆก็ทำตามกันได้ ขอแค่มีปลากับเกลือ
ใช่แล้วก็ถ่าน
ถ่าน
เตา
ไป เดี๋ยวเราไปตั้งเตาแล้วก็ ขึ้นย่างกันเลยครับ
รอย่าง
ลุย
เรา
2,000 years later.
ไม่ต้องร
ไม่ต้องร
อย่างให้เรียบร้อย โอ้ยติดว่ะ
ติดกระทะ
ติดตะแกรงว่ะ
ไฟแรงไปหรือเปล่าครับ
โอ้โห รู้จักสีหน้ารู้จักสีหน้าด้วย
ใช้แรงเยอะมาก ไฟแรงไปครับ
ติด
ติดปะ
ติดหมดเลย เดี๋ยว
นี่ครับ ปลาฮะ
What? Oh my God!
นี่ไงเสื้อมึงอะบูมเสื้อมึงอะ ปลาย่างแล้วครับเสร็จแล้วครับนี่ครับ
ไปลง
บอลเตะแล้วครับ
บอลเตะแล้วเอฟ
เตะแล้ววะ
3 ทุ่มแล้วครับ
เอามาเตะ3 ทุ่มก่อนมาเตะ4 ทุ่ม
ปลาเผากับบอลนะครับวันนี้
ปลามานั่งนี้ดิ
นัดชิง
ปลานั่งนี้ไง
ฝนตกแล้วครับเราเลยหนีเข้ามาข้างในไปนะครับ
ร้อนนะฮะ
ร้อนมาก
ยกย้ายไปมา
ยกเข้ายกออกนี่ครับปลาเผาเรานี่เจ๊เบ้าเผาครับชาวบรรณกิจเรียบร้อย
Nice.
เนื้อไม่เหลือเลยไปกินกับผักแกม
นี่ทำครับวันนี้ครับวันนี้
เป็นไงบ้าง
หน้าตาไปทำอะไรมาครับ
โอ้เหงื่อออก
เหนื่อยทำอะไรไม่เห็นทำเหี้ยอะไรเลยไอ้สัตว์
ยืนวิจารณ์อย่างเดียวเหงื่อออก
ต้องเสียงได้ปะ
ลุย ปลาเผาครับนี่ครับมนุษย์ถ้ำนะครับมีออเดอร์ทาว
มันติดหนังที่เพราะมันย่างดีไงมันสุกเกิน
มันสุดเกินไม่ฉ่ำเลยอ่ะ
นี่ครับ ฉ่ำๆเลยครับ Oh my god ว้าวปลาเป็นไงครับ
ฉ่ำๆที่บอก
ทีเด็ดครับ ยิ้มสวยมาก
ที่บอกไม่ฉ่ำเลยไอ้สัตว์
มันไม่ฉ่ำเพื่อนเลยอ่ะ
ไม่เป็นคนละตัวอันนี้ปลาดึกดำบรรพ์ นี่ของจริงด้วยนี่อร่อยแซ่บ ดูบอลนะครับบอล 1-0 แล้วครับ
เก็บกินปลา
อย่างรวดเร็ว ลุยลุยต่อครับมนุษย์ถ้ำครับนี่มนุษย์ถ้ำหน้าตาเป็นอย่างนี้ครับ
ลุยลุย
นี่ครับบอล
ตั้งแต่บอกว่าไม่เอาแล้วไม่มีแล้ว
เสมอครับ เสมอ 1-1 ครับ
แป๊บเดียวเองเสียคนไปแล้วกูอ่ะ
ปลา ไปแล้ว ทีมเราแซ่บๆเป็นไงครับฟุตบอล
เอ้ยโดน
กับปลาเป็นไงบ้างครับ
ถามคนนี้ครับ
เข้ากันไหม
คนนี้แดกเยอะสุดครับ
ปลาอร่อยป่ะ
ปลาอร่อยมาก
ไม่เหลืออีกตัวหนึ่งอ่ะ
นี่นะครับ บอลจบแล้วนะครับปลาก็หมดแล้ว
เปลี่ยนเสื้อเรียบร้อย
เปลี่ยนเสื้อเรียบร้อย
นี่ครับ เด็กแมนยูครับเปลี่ยนเสื้อเรียบร้อยแล้ว
เพิ่งมาไอสัตว์
เป็นไงครับ
เพิ่งมา
อะไรเพิ่งมาเลย
มาไม่ทัน
อ๋อมาดูไม่ทัน
อืม
โอเค
เอาขอสื่อสารภาษาถ้ำหน่อยครับ
ถ้าโดอยู่ชนะแล้ว
อาโดจูชนะอะไร ญี่ปุ่นเหรอไปว่าคนญี่ปุ่นเหรอ โอเคครับแล้วเจอกันใหม่ครับบูมฝาก
ฝากช่อง attitudex กดไลค์กดแชร์และ Subscribe
และเป็นไงบอลวันนี้ผลเป็นไง
ไหนเต้นโชว์ก่อนเต้นโชว์ก่อน
ไม่เอาไม่เต้น
ผลเป็นไงครับ
2เนี่ย 2-1
แมนซิตี้
แมนซิตี้ชนะ
ชนะครับ
แมนยู
แล้วเทนฮากมันไม่ยอมไปข้างสนามมันนั่งอยู่เนี่ย
ครับ
เทนฮากก็ได้อยู่นี่
ไอ้ลิกนะ
ไม่ไหวอะไร
โอเคครับเจอกันใหม่พีต่อไปครับลุย
ที่มาหายแล้ว
ดีเหี้ยได้ตัวหนึ่ง
เฮ้ยได้ตัวหนึ่งว่ะ
ไหน
ดู เนี่ย
โอ้โห
มึงจะมาเผาตัวแค่นี้ไอ้สัตว์ปล่อยไปเถอะ
อ้น
ฮะ
อ้นไซส์นี้กูกินไม่ได
ไม่เดี๋ยวเราไปนั่นเอาเดี๋ยวนั้นมาใส่ไง
้ อ้น
ได้แล้วปลาเผา ดูตัว
กูจะกินยังไงไซส์ขนาดนี้
ไปปล่อยมันไป